สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ องค์เทพเสริมดวงค่ะ
ผมเล่าถึงมหาภัยอาวุธชีวภาพนะ มันมาเหมือนกับโรคหวัดโรคปอด เด็ก3 ขวบนะ ติดเชื้อในอากาศแล้วก็ตายลง มันน่าคิดตรงไหนรู้ไหมว่า
ที่ว่าชื่อไดอาน่าอะไรบ้างนะ
นะ ในความรู้สึกอะผมรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเชื้อเนี่ยมันมาทางอากาศแล้วเราไม่รู้ไงพอเราไม่รู้เสร็จอย่างเมื่อเย็นเนี่ยผมเดินเดินอยู่อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันมีอะไรไปอย่างหนึ่งมันมีอะไรอย่างหนึ่งที่แบบว่า เหมือนจะตามเล่นงานเราได้นะแต่มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ทันอ่ะมันไม่ทัน ถ้าเป็นคนที่ปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามีอะไรมันก็จะรอดไปเอง
มีความรู้สึกใช่ไหม
มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น
มีความรู้สึกที่เกิดขึ้น
อืม ครบ
โอด้วยใช่ไหม โอก็มันก็ตามไม่ทันโอด้วยใช่ไหม
เออก็ตามไม่ทันไงมันมีความ
เนี่ยมี
ใช่มันมี
อันนี้มีอยู่เหมือนกันเพราะว่า
เชื้อโรคมันมา
คอเนี่ยเป็นแผล
อืม
ใส่สร้อยคอสร้อยพระไม่ได้
เออ
ก็เลยต้องมาใส่เป็นแหวนพระแทน
เอออย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะหลายคนชอบบอกกับผมว่ามันไม่มีหรอกโรคแบบเนี้ยผมนั่งฟังเมื่อเย็นนี้ไปนั่งกินอาหารอยู่นะ ก็ได้ยินป้าคนหนึ่งแกพูดแกเหมือนรู้คนอายุมากจำไว้นะคนอายุมากเนี่ยเขารู้ด้วยประสบการณ์เขาไม่ได้รู้ด้วยว่านึกหรือเดาเอาแต่มีเด็กเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาพูดขึ้นมาว่าไม่น่าจะจริงแล้วไม่น่าจะรุนแรงถึงขั้นนั้นเขาพูดอย่างนี้นะแต่ในความรู้สึกของผมว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ประมาทในชีวิตมาก
อืม แล้วป้าว่า
ป้าบอกว่าตอนนี้ได้ยินข่าวว่าทางจีนแล้วก็มันลามมาเรื่อยๆเรื่อยๆไออาวุธมันเหมือนกับว่าอาการคล้ายกับหวัดแต่ว่ามันทำให้ปอดอักเสบอย่างเมื่อเย็นเนี้ยมานั่งฟังหมอคนหนึ่งท่านพูดขึ้นมาว่าโรคเนี้ยถ้าคนภูมิคุ้มกันอ่อนแอเนี่ยก็อาจจะถึงตายได้มันก็มีความรู้สึกว่า เขาเตือนขนาดนี้แล้วคนก็ยังไม่ใส่ใจกันที่ไม่ใส่ใจเพราะอะไรรู้ไหม คนคิดว่าไอ้ความตายเป็นเรื่องปกติแห่งความเป็นมนุษย์อ่ะจริงอยู่หนึ่งแล้วนะสอง คุณไม่เอะใจเลยเหรอว่าอยู่ดีๆมันทำไมมันมีอาวุธอะไรมันกระจายไปทั่วขนาดนี้แล้วมันมาแบบ ที่ว่าโดยที่ว่าเราไม่ได้เตรียมใจกันไว้อะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันมาในยุคเนี้ยโควิดก็สอนใจเรามาแล้วทีหนึ่งนะ เมื่อโควิดสอนใจแต่ว่าคนก็ยังไม่อะไรนะไม่ใส่ใจกันเองอะแล้วผมเห็นคนก็ยังถอดหน้ากากเดินกันอยู่นะในความรู้สึกอะ
โอ้
ในความรู้สึกอะคิดว่า มัน โรคพวกเนี้ย มันตามเราได้ตลอดเพียงแต่ว่าถ้าร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่อ่ะนะหรือเราแบบนอนน้อยหรืออะไรเงี้ยโรคพวกเนี้ยเชื้อโรคมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นถึงได้บอกว่าให้สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาสัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ
พรหมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวา
พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม
อภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ ตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยรโคนายัง
มิเตภาวุหาติพุทธามาอาอูนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง
เวราหิงสาเวราทัสสีเวราทัสสาเวราอิทิโยพุทธัสสามานีมามาพุทธัสสวาหงสมติชามิ
เวราทาสีเวราทาสา มานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิ
เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร สิ่งที่ผมพยายามเตือนทุกคนในเวลานี้
อืม
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า น่าจะเป็นพื้นฐาน standard ที่เรียกว่าคนเนี่ย ถ้าคนที่มีจุดสังเกต ว่ามันมีอะไรเกิดแปลกปลอมขึ้นในโลกเนี่ยมันน่าจะใส่ใจว่ามากกว่านี้ตรงที่ว่า เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดเหล่านี้
อืม
<coughs> มันเกิดขึ้นจากอะไรและมันมีเหตุอะไรจึงทำให้มนุษย์เราเนี่ย มีโรคเยอะขนาดนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ควรมีโรคเยอะขนาดนี้แต่อยู่ดีๆมันมีโรคโผล่5โรคเลย
ก็คือมันผิดปกติไปแล้วใช่เปล่าจากโลกปกติธรรมดาที่เคยอยู่กันมานานอย่างป้าคนนั้นที่ท็อปบอกว่าเขา ได้เหมือนกับว่ามีประสบการณ์ชีวิตเยอะอะไรแล้วก็ตามผ่านโลกมาเยอะเนี่ย
อืม
ก็รู้ได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาแล้วมันจะ
ใช่
ลามไปทั่วโลกแล้ว
ก็เหมือน
แต่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเขามาก็แบบว่าเหมือนไม่รู้จักโลกอะไรก็
ถอดหน้ากาก
เขาเรียกว่า
เดิน
เขาเรียกว่าอะไรอะแบบชะล่าใจอะ
ยังอ่อนต่อโลกยังอ่อนต่อโลกก็เลยคิดว่าถ้า
อืม มันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ถึงวันเวลามันอาจจะมีการผิดพลาดก็ได้ผิดพลาดนี่คืออะไร มันลองน่าคิดนะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันสั้นนะปุ๊บปั๊บขนาดเด็ก3 ขวบเนี่ยยัง ตุยยังตายได้เลย
ตุยตุยตาย
ตายได้เพราะทำไมตายได้เพราะว่า เนี่ยบอกว่าโรคเชื้อโรคมาจากทางอากาศ นี่ก็เป็นจุดที่บอกแล้วว่ามันมีอันตรายในธรรมชาติซ่อนอยู่ไปแล้วนะ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีแจกใบกิตติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา และขายไพ่เทพพร้อมตำราศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะรับทำพิธีขอขมากรรมค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร 0849266658 ID LINE ajtop16 อ่ะ
ขอฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะและกับ อะไรนะ Super Thanks ด้วยนะคะฝาก Super Thanks ด้วยนะ
สนับสนุนช่องเราไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับนะเอามา
ช่องเรา ขอกราบขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
อืม